สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้จะพาทุกท่านไปท่องโลกลงทุนในมุมมองของดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ วันนี้อาจารย์มาในหัวข้อ ทฤษฎีแมลงสาบในตลาดหุ้น เรื่องราวจะเป็นแบบไหน แมลงสาบจะมีตัวเดียวหรือมาเป็นฝูงเป็นกลุ่มเป็นก้อนบินให้พรึบพรับ เราไปฟังกันได้เลยค่ะ พฤติกรรมของนักลงทุนและหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งที่นักวิชาการจำนวนมากได้ทำการศึกษามาอย่างยาวนาน และได้สร้างเป็นทฤษฎีขึ้นมามากมาย หลายทฤษฎีก็เปลี่ยนโลกของการลงทุนได้อย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างที่ชัดเจนก็เช่น ทฤษฎีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ หรือ Efficient Market Hypothesis ที่บอกว่าตลาดหุ้นนั้นเก่งมาก มีความสามารถในการกำหนดราคาหุ้นทุกตัวให้เหมาะสมกับมูลค่าที่แท้จริงของมันดังนั้นการที่มีนักลงทุนรวมถึงเซียนหุ้นมาคุยว่าสามารถเลือกซื้อหุ้นที่มีราคาถูกกว่ามูลค่าพื้นฐาน และขายเมื่อราคาสูงเกินไปแล้วนั้น เป็นเรื่องที่ไม่จริงในระยะยาว แต่ในระยะสั้นก็อาจจะทำได้เพราะฟลุก แล้วก็เก็บมาคุยโม้จนคิดว่าเป็นเซียน แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็จะพบว่าเขาไม่ได้มีกำไรมากมาย มากไปกว่าผลตอบแทนปกติของตลาด ซึ่งระยะยาวให้ผลตอบแทนทบต้นที่ประมาณ 10% ต่อปี เพราะปีต่อๆมาเขาอาจจะขาดทุนหรือกำไรน้อยกว่าที่เคยทำได้ แต่ถึงตอนนั้นเขาก็จะไม่ออกมาพูดแล้ว คนทั่วไปก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเซียน yesterday ไปแล้ว ยังติดภาพว่าเป็นเซียนอยู่แต่นักวิชาการซึ่งก็เป็นคนที่ค้นหาความจริงก็จะต้องตามดูว่ามีคนที่เป็นเซียนจริงๆหรือเปล่าในระยะยาว โดยการตั้งทฤษฎีแล้วก็พิสูจน์ ซึ่งก็พบว่าในตลาดหุ้นสหรัฐนั้นเป็นตลาดที่มีประสิทธิภาพจริง ไม่มีใครเก่งกว่าตลาดได้จริงๆ อาจจะยกเว้นกรณีของบัฟเฟตต์ดังนั้นคำแนะนำก็คือนักลงทุนไม่ควรเลือกหุ้นเอง แต่ควรลงทุนในกองทุนรวมที่อิงกับดัชนีตลาด ซึ่งจะได้ผลตอบแทนสูงที่สุด เพราะไม่ต้องเสียค่าบริการกองทุนสูงอย่างพวกกองทุนที่มีการเลือกหุ้นลงทุนโดยเซียน และนั่นก็ทำให้โลกของการลงทุนในอเมริกาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คนส่วนใหญ่เลือกลงทุนในกองทุนรวมอิงดัชนี แทนการเลือกหุ้นลงทุนด้วยตนเอง หรือลงทุนในกองทุน Active Fund ผมพูดมายาว แต่สิ่งที่จะพูดในบทความต่อไปนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีหุ้นแบบชาวบ้าน ที่ไม่เคยหรือไม่มีการพิสูจน์ แต่เป็นเรื่องที่คุยกันในวงการนักเล่นหุ้น หรือนักลงทุนที่เป็นนักปฏิบัติ ที่อาจจะไม่ได้สนใจและไม่ได้เชื่อในทฤษฎีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ แต่เป็นความคิดหรือทฤษฎีที่อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับนักลงทุนหุ้นและตลาดหุ้นได้ดี ลองมาดูกันครับ เรื่องแรกก็คือ พฤติกรรมของนักลงทุนรายย่อยที่เขาพูดว่ามีความแตกต่างจากนักลงทุนสถาบันหรือว่าที่เป็นรายใหญ่ ถ้าเป็นในตลาดหุ้นอย่างอเมริกาก็จะมีทฤษฎีที่ว่ารายย่อยเป็นนักลงทุนที่ไม่มีเหตุผล หรือข้อมูลในการลงทุนและมักจะเป็นหมูในตลาดที่จะถูกเชือด ดังนั้นถ้าช่วงไหนนักลงทุนรายย่อยเข้ามาซื้อขาย หรือเล่นหุ้นในตลาดมากกว่าปกติด้วยความโลภก็จงเตรียมไว้ได้เลยว่าเดี๋ยวหุ้นจะร่วง ดัชนีตลาดหุ้นจะตกลงมา ในตลาดหุ้นไทยเราถึงกับมีคำเรียกนักลงทุนกลุ่มนี้ว่าเม่าหรือแมลงเม่าและคาดการณ์ได้เลยว่าในไม่ช้าก็จะขาดทุนหุ้นหนักและตาย คือหนีออกจากตลาดหุ้นอาการของแมลงเม่าก็คือทุกครั้งที่เห็นไฟซึ่งในตลาดหุ้นก็จะมีสตอรี่ต่างๆที่ถูกจุดขึ้นมาไม่ว่าจะมาจากสถานการณ์หรือนักลงทุนรายใหญ่ที่เข้ามาเล่นหรือปั่นหุ้น แมลงเม่าหรือนักลงทุนรายย่อยก็จะกรูกันเข้ามาเล่นทำให้หุ้นวิ่งขึ้นร้อนแรงเหมือนไฟแต่รายย่อยก็ไม่กลัวและกลับมาเข้ามาเล่นเพิ่มแต่แล้วก็ถูกไฟเผานั่นคือหุ้นตกลงมาอย่างหนักจนคนเล่นแทบจะเป็นหายนะ ทฤษฎีชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่งก็คืองานเลี้ยงค็อกเทลของปีเตอร์ลินช์ อดีตผู้บริหารของกองทุนผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกซึ่งบอกว่าถ้าคนทั่วไปในงานเลี้ยงแบบค็อกเทลไม่สนใจหุ้นเลยหุ้นได้จากการที่เมื่อทักทายกับเขาซึ่งเป็นเซียนหุ้นที่บริหารกองทุนรวมแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องหรือหนีจากไปนั่นก็แปลว่าตลาดหุ้นกำลังจะขึ้นแต่ถ้าช่วงไหนเริ่มมีคนคุยอ้อยอิงนานขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่รู้ว่าเขาทำงานอะไรนั่นก็แปลว่าตลาดเริ่มปรับตัวขึ้นไปแล้วประมาณ 15% แต่ถ้าในกรณีต่อมาซึ่งตลาดปรับตัวขึ้นไปแล้ว 30% คนก็จะเริ่มมาลุมล้อมเขาอาจจะเป็น10คนและคนเริ่มถามว่าหุ้นตัวไหนดีช่วงสุดท้ายก็คือถ้าคนเริ่มลุมล้อมเขามากขึ้นและบางคนก็เริ่มที่จะแนะนำปีเตอร์ลินช์ว่าหุ้นตัวไหนดีน่าสนใจนั่นก็คือเวลาที่คนจำนวนมากสนใจและเข้าไปถือหุ้นเต็มที่เพราะหุ้นบูมจัด ทุกคนพูดกันถึงเรื่องหุ้นนั่นก็คือเวลาที่ตลาดหุ้นขึ้นไปสูงสุดและใกล้จะตกลงมาอย่างแรงแล้วในตลาดหุ้นไทยเองก็จะมีการดัดแปลงว่าถ้านั่งแท็กซี่แล้วคนขับชวนคุยเกี่ยวกับหุ้นและบางทีก็จะแนะนำว่าหุ้นเด็ดให้เราด้วยหรือบางทีก็เป็นช่างตัดผมหรือช่างเสริมสวยที่ปกติไม่น่าจะสนใจการลงทุนแต่กลับชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและอาจจะบอกได้ด้วยว่าหุ้นตัวไหนดีนั่นก็เป็นสัญญาณว่าตลาดหุ้นกำลังพีคและใกล้ที่จะตกลงมาอย่างแรงแล้ว ทฤษฎีเรื่องต่อมาที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับนักลงทุนรายย่อยโดยตรงแต่มักจะทำให้นักเล่นหุ้นทั่วไปรวมถึงรายใหญ่บาดเจ็บอย่างหนักก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่าทฤษฎีแมลงสาบ ซึ่งพูดสั้นๆก็บอกว่าถ้าเราเห็นแมลงสาบตัวหนึ่งอยู่แถวห้องครัวก็จงเชื่อเถอะว่ายังมีแมลงสาบอีกหลายตัวที่ซ่อนอยู่แล้วก็จะโผล่ออกมาเรื่อยๆความหมายก็คือเมื่อเกิดเรื่องฉาวโฉ่หรือการฉ้อฉลหรือสิ่งที่ไม่ดีผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจรรยาซึ่งรวมถึงการบริหารงานบริษัทการซื้อขายหุ้นการใช้ข้อมูลเอาเปรียบผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนการสร้างสตอรี่ที่เกินความเป็นจริงสิ่งต่างๆเหล่านี้เดิมทีบุคคลภายนอกก็ไม่รู้แต่แล้วจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเรื่องเลวร้ายหรือว่าเรื่องที่ไม่ดีก็ปรากฏขึ้นบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแต่หลายเรื่องก็เป็นเพราะสถานการณ์ภายนอกที่ไม่เอื้ออำนวยมากเช่นหุ้นทั่วไปรวมถึงตลาดหุ้นโลกตกต่ำลงมานั่นทำให้คนทั่วไปเริ่มเห็นสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้บริหารซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงเหมือนแมลงสาบตัวหนึ่งที่โผล่ออกมา เมื่อเกิดเรื่องขึ้นแทบจะทุกครั้งก็จะมีคนมาบอกและยืนยันว่าเรื่องนั้นจบแล้วและไม่มีสิ่งที่เลวร้ายอื่นๆพูดง่ายๆมีแมลงสาบเพียงตัวเดียวและเรากำจัดมันไปแล้วแต่ตามทฤษฎีแมลงสาบนั้นบอกว่าจะยังมีแมลงสาบอีกหลายตัวที่ซ่อนอยู่และในที่สุดมันก็จะโผล่ออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆจนกว่าเราจะกำจัดมันได้หมดจริงๆ ทฤษฎีแมลงสาบนั้นแม้ว่าจะไม่มีนักวิชาการมาพิสูจน์เป็นเรื่องเป็นราวผมคิดว่ามีความถูกต้องมากแต่คิดถึงเหตุการณ์ฉาวโฉ่ใหญ่ๆของบริษัทขนาดยักษ์ในโลกที่ผ่านมาก็น่าจะคาดได้ว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงแน่นอนเหตุผลก็คือถ้ามีบริษัทไหนที่ใช้กลโกงบางอย่างได้สำเร็จโดยที่คนภายนอกไม่รู้หรือไม่ตระหนักผู้บริหารหรือคนภายในบริษัทก็จะเริ่มหากลโกงอื่นเพื่อที่จะเพิ่มผลตอบแทนขึ้นอีกหรือไม่ก็ต้องหากลโกงอื่นเพื่อที่จะมาปิดบังกลเดิมให้อยู่ต่อไปให้นานที่สุดและนั่นก็คือแมลงสาบที่ขยายพันธุ์ขึ้นเป็นฝูงโดยที่คนภายนอกไม่รู้เลยจนถึงวันหนึ่งที่แมลงสาบตัวหนึ่งถูกขุดพบหรือเผลอโผล่ขึ้นมา ทฤษฎีแมลงสาบมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดหุ้นบูมหรือหุ้นบางกลุ่มบูมขึ้นมาซึ่งมักจะก่อให้เกิดความโลภของคนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะบุคคลภายในบริษัทที่จะเห็นโอกาสรวยและรวยมากอย่างง่ายๆโดยการสร้างสตอรี่ปั้นตัวเลขสร้างรายได้และกำไรเทียม ไซฟอนเงินจากบริษัททำกำไรจากการซื้อขายหุ้นร่วมมือกับนักลงทุนรายใหญ่ในการทำราคาหุ้นและร่วมมือกับสื่อต่างๆที่จะสร้างกระแสในด้านที่ดีๆทั้งหลายต่อสังคมและโดยเฉพาะต่อนักลงทุน เกือบจะแน่นอนว่าสิ่งที่ไม่จริงหรือไม่ยั่งยืนที่ถูกสร้างขึ้นนั้นในที่สุดมันก็ไม่ยั่งยืนภายในเวลา 3-4 ปีหรืออย่างสูงก็ไม่น่าจะเกิน 6-7 ปีรอยปริก็มักจะเกิดขึ้นและก็จะค่อยๆลามจนแตกในที่สุดบริษัทพลังงานขนาดยักษ์อย่าง Enron ที่มีกิจการทั่วโลกและมีผลการดำเนินงานสุดยอดซึ่งทำให้หุ้นขึ้นไปที่ราคาประมาณ 90 เหรียญในช่วงกลางปี 2000 ตกลงมาเหลือเพียง 1 เหรียญในเดือนพฤศจิกายน 2001 เมื่อมีการค้นพบเรื่องราวฉาวโฉ่ที่ถูกซุกซ่อนมาอย่างยาวนาน Enron ล้มละลายและกลายเป็นการล้มละลายที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาในช่วงนั้น เช่นเดียวกับบริษัทผู้สอบบัญชีระดับท็อป 5 ที่ต้องปิดตัวลงเพราะทำงานผิดพลาดอย่างแรง ผู้บริหารสูงสุดของ Enron ติดคุก และบางคนก็ตายก่อนถูกตัดสิน หลังจากนั้นรัฐบาลสหรัฐต้องออกกฎหมายหลายฉบับส่วนหนึ่งเพื่อปฏิรูประบบการรายงานทางการเงิน ที่จะทำให้เกิดความเที่ยงตรงและโปร่งใส และความรับผิดชอบของผู้ตรวจสอบบัญชี เขียนถึงจุดนี้ผมเองก็เกิดความรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงเร็วๆนี้ดูเหมือนว่าแมลงสาบเริ่มโผล่ออกมาเรื่อยๆ ในหลายๆแห่ง นี่ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีและอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดหุ้นเกิดโกลาหล และความหวังที่จะเห็นหุ้นฟื้นตัวในเร็วๆนี้ อาจจะลดน้อยลง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทฤษฎีแมลงสาบในตลาดหุ้นไทย ทุกท่านเห็นแมลงสาบตัวไหนที่บินว่อนอยู่ในขณะนี้บ้าง คิดว่าทุกท่านน่าจะเห็นชัดนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างเนาะใครที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วจิมขอบคุณมากเลยค่ะ และขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนโชคดีในการมีครอบครัว โชคดีในการมีชีวิตที่ดีนะคะ ส่วนใครที่กำลังเผชิญปัญหาก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี วันนี้จิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ